พูดยากยังวะ หาแดงน้อย พูดยากจริงๆวะ พูดดื้อพูดยากแบบนี้วะ พูดดื้อพูดยากแบบนี้วะ ล้างดิเปื้อนดินหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว อาบน้ำอาบน้ำก่อน อาบน้ำ อะไรอะเกาะ อะไรเกาะตีน อาบน้ำก่อน ยัง ร้องทำไมโวยวายด้วย เนี่ย ต้องไม่มีน้ำยาอาบน้ำเลยเนี่ย ฟ้าสายตาก่อน อย่าโดด นั่งเฉยๆ ถือยาแก้หมัดแก้หิดมาอาบ นี่ทราบนะทุกปก ตัวมันคันคันคันเกาจะ มันออกมั่ง ยืนดีๆ ยืนดีๆ อย่าดื้อ ดื้อเดี๋ยวจับไปปล่อยอย่างเก่าเลยไม่เลี้ยงละเบื่อ แบบนี้เบื่อ ไม่ชอบเลย ไม่ชอบแบบนี้เลย ดื้อแบบนี้ นั่งเฉยๆ พูดดื้อโดนไม้อะเนี่ย แม่ไปปล่อยทิ้งไว้ตามทางอ่ะน่ะให้รถมันเหยียบใหม่ พูดไม่รู้เรื่อง ไปไหม ไปหรือเปล่า ฮึ ฮึ ต้องฮึเลยดื้อแบบเนี้ย ยืน ดื้อดื้อจะไปทิ้งเลย ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงแล้ว พูดไม่รู้เรื่อง เลี้ยงต้องบอกง่ายๆ ดื้อยังไม่อยากเลี้ยงเลย ยืนเฉยเฉย เอาก่อน ไม่หนาวแล้วแดดแจ้เนี่ย ดีดีดี ใส่ไฟฟ้าหมดขวดเนี่ย เหม็นเนี่ย หูเน่าเลย ว้าย หูเนี่ย ล้างหูก่อน สกปรกอย่างเงี้ย ไม่อาบได้ยังไงเนี่ย ชอบขึ้นตักนอนตัก ก็เหม็นนะสิ ล้างไม่ได้เลยเดี๋ยวไปเอาผ้าเช็ดเดี๋ยวเอาไม้มาแคะ อะไรล่ะ ฮือทำไม ข้าไหนเจ็บอ่ะ ข้าไหนมันเจ็บ ข้าหนูหรือข้านี้ ไปติดอะไรมาเนี่ยนอนทับอะไรมาเนี่ย นอนทับอะไรมา นอนทับสี่เข้ามาดิเนี่ย เขาทำสี่หกไว้เนี่ย อย่าสะบัด ค่อยสะบัด เกลี้ยงเลย ไม่เสร็จก็สะบัด นอนแคะหู แม่ก็เช็ดไปแล้วนะมันมาจากไหนนักหน้าที่หูเนี่ย ที่หูมาจากไหนนักหน้า หูมาจากไหนนักหนา นั่งดีๆ ล้างตีนก่อน เดินไปทั่วไปหมดเนี่ย ล้างตีนก่อน โอ้ ข้านี้เจ็บ โอ้ ข้านี้เจ็บ โอ้ ขาง ขาง มันเจ็บข้านี้ แม่ไม่รู้ว่าข้าไหนกันแน่ ข้าแทบไหนกันแน่ มันมุ่นแบบนี้ มุ่นเป็นลูกข่างแบบนี้ ไม่รู้ข้าไหนเป็นข้าไหน เป็นข้าอะไรเป็นข้าอะไรเลย มันเกลี้ยงหรือยังนะก่อน มันเกลี้ยงหรือยังอะ เกาะให้ดี เกาะกะมังให้ดี เกาะให้ดี เดี๋ยวโดนไม้ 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 ยืน นั่น สะบัดแล้ว สะบัดแล้ว ยังไม่ต้องสะบัดเลย ไม่ต้องสะบัดเลย ลงกะมังเลย นี่ ดูที่ความดื้อมันนะ ดูความดื้อสิ นี่ลงกะมังนี่ อย่าหนี เดี๋ยวเปื้อน ลงกะมังก่อน แดงน้อย เดี๋ยวแม่ตุนจัดการเลย ดื้อเนี่ย ดื้อเลย พี่ตุนจัดการเลย ลงกะมัง เอา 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 ไหน ไหน เสียงพี่ตุนเนาะ เสียงพี่ตุนเอา เสียงพี่ตุนเอา แล้ว แล้ว พี่ตุนไปเลย พี่ตุนไปเชียว พี่ตุนไปเชียว ไป ไปเลย พี่ตุนไปเลย ไม่ต้องมา ไปเชียว พี่ตุลไปไกลๆเลย มันร้องแล้วเนี่ย โอ้ย เมื่อยกับมึงว่ะ ระวังระแวงกันอีก มานี่ เดี๋ยวตก มาเดี๋ยวนี้ มาเดี๋ยวนี้เลย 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 มา ไปที่เลย ไม่หนี มาขึ้นนี่ ไปที่นู่นเลย ไป ไป มานี่ก็ได้มา อือหือ สะบัดใหญ่เลย มาเช็ดตัว มาเช็ดตัว มาเช็ด ไม่ต้องเดินไปนะ มาเช็ดตัว เช็ดตัว หนาว หนาว เช็ดตัว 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 เช็ดหู หูก่อน หูสกปรกมาก อะไรออกมานักหน้าเนี่ย เช็ดไล่รอบแล้วนะหูเนี่ย อะไรมันอยู่ในหูมากมาย ดินก็ไม่ได้ลง หนาว เลยไม่ต้องขี้กัน ตกลงทั้งขี้ในห้องน้ำอีกแล้วเนี่ย เนี่ย ทั้งขี้ในห้องน้ำอีกแล้วเนี่ย ดูหูเกลี้ยงยัง หูเกลี้ยงยัง หน้าสั้นงอกๆเลย หน้าสั้นงอกๆเลย หน้าสั้น หน้าสั้น เอาไป ไปห้องน้ำ ไปห้องน้ำ อยู่ตรงนี้ไม่ได้ละ เปื้อน เช็ดยิ่งเปื้อน ไป ไปเข้าที่เลย แม่ได้เช็ดอ่ะ เดินเปื้อน นอนเลยนอนเช็ดตัวเลย เช็ดตัวเลย เร็ว เช็ดตัวเลย เช็ดตัวเร็วๆเดี๋ยวพาตากเลยเนี่ย มาแม่เช็ดมา มานอนแม่เช็ดขา มานอน นอนที่ก่อน มาเลย เจ็บเจ็บเจ็บฮือได้ไงล่ะฮือใส่แม่ได้ไง เจ็บก็บอกว่าเจ็บสิ ใครจะไปรู้เรามันเจ็บแค่เนี้ย ใครจะไปรู้ว่าข้าแทบมันเจ็บ อ่ะ ห่ม หนาว หนาวงอกงอกงอก สั่นงอกงอกเป็นลูกหมาตกน้ำเลย แม่ปิดประตูก่อนเดี๋ยวพี่ตุลขึ้นตามมา อ่ะนอนเลย แม่ไปดูหม้อข้าวก่อนไม่ไหม้หมดแล้วลูก นอน นอนเดี๋ยวก็ข้าวกิน แม่พาไปตากก่อน นอนเลย นอนเลย นอนเลยเชียว ชามมาแช่ก่อน แห้งหมดแล้วเนี่ยชามข้าว เช็ดตัวให้แห้งเลยเดี๋ยวให้กินข้าวใหม่ แม่ไปบ้านนู้นแล้ว เช็ดตัวค่ะ เดียค่ะเดียให้แห้งค่ะ ปวดขี้ก็ลงมาขี้เลยไม่ได้ขี้หรอกข้างล่าง เดินไปทั่ว เอาเลียตัวให้แห้งผ้าเปียกแล้วเอาผ้าไปตาก สวัสดีจ้า เหนื่อยกับเจ้านี่ ให้เกลี้ยงนะเดี๋ยวแม่มานะแม่ข้าวให้กิน หนูขี้อื้อนะหนูปวดอื้ออะ แม่ไปบ้านหนูก่อน เช็ดค่ะเช็ดตัวค่ะ เช็ดตัวไม่ต้องลุกมา แม่จะไปบ้านนู้นแล้ว แม่จะไปบ้านนู้นแล้ว ไม่ต้องมาเลย ไม่ต้องมาเลย นอนลงนอนลง นอนเพ่งเลย เช็ดตัวให้เกลี้ยง เช็ดตัวให้เกลี้ยง เลียให้เกลี้ยงค่ะ ให้ตัวแห้งค่ะ เอาเร็ว พี่ตุนเห่าแล้ว